เวลาเรานึกถึงทนายความเนี่ยภาพในหัวก็คงหนีไม่พ้นฉากในหนังหรือละครใช่ไหมครับ คนที่ใส่สูทผูกไทใส่เสื้อครุยเท่ๆยืนว่าความในศาลแบบดุเดือด แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังภาพเหล่านั้นเนี่ยโลกของทนายความจริง ๆ มันมีอะไรที่ซับซ้อนและท้าทายกว่านั้นเยอะเลย วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกเบื้องหลังเสื้อครุยกันครับ ว่าจริง ๆ แล้วมันเป็นยังไง คำถามก็คือ อะไรล่ะที่ทำให้คนคนหนึ่งกลายเป็นทนายความได้ มันใช่แค่การท่องจำตัวบทกฎหมายเป็นเล่มๆจำมาตรานั้นมาตรานี้ได้แม่นๆแค่นั้นหรือเปล่า หรือว่ามันมีอะไรที่ลึกซึ้งกว่านั้นซ่อนอยู่ คำตอบเนี่ยน่าสนใจมากเลยครับ คือจริง ๆ แล้วมันไม่ใช่แค่เรื่องของความรู้กฎหมายอย่างเดียวเลย แต่มันคือการฝึกฝนวิธีคิดใหม่ทั้งหมดเลยก็ว่าได้ เหมือนกับว่าเราต้องปรับมุมมอง เปลี่ยนวิธีคิด เปลี่ยนเลนส์ที่เราใช้มองโลกไปเลยแหละครับ มันคือการปรับจูน mindset กันใหม่หมดเลย โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่พื้นฐานที่สุดกันก่อนเลย ก่อนจะไปถึงเรื่องจรรยาบรรณหรือว่าเรื่อง AI ที่กำลังฮิตฮิตกันเนี่ย เรามาดูกันก่อนว่าจริง ๆ แล้วหน้าที่หลักๆ ของทนายความเขาทำอะไรกันบ้าง ก็อย่างที่เห็นเลยครับ หลักๆก็คือการเป็นตัวแทนลูกความในศาล อันนี้คือภาพจำที่ชัดที่สุดเลยใช่ไหมครับ แล้วก็มีการให้คำปรึกษาทางกฎหมาย การร่างสัญญาเอกสารต่างๆ ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันไม่ใช่เรื่องง่าย ๆนะครับ ทุกอย่างต้องเป๊ะ ต้องแม่นยำสุดๆ เพราะทุกตัวอักษรมันมีความหมายทางกฎหมายทั้งหมด เอาละครับ พอเรารู้แล้วว่าทนายความทำอะไรบ้าง ทีนี้มาดูอีกเรื่องที่สำคัญมากๆ เรียกว่าเป็นหัวใจของวิชาชีพนี้เลยก็ว่าได้ นั่นก็คือเรื่องของมารยาททนายความครับ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่าจรรยาบรรณนั่นเอง เรื่องนี้บอกเลยว่าสำคัญไม่แพ้ความรู้กฎหมายเลยนะ คือคำว่ามารยาทในวงการทนายเนี่ยมันไม่ใช่คือเรื่องมารยาททางสังคมทั่วไปนะครับ แบบพูดจาไพเราะอะไรแบบนั้น แต่มันคือกฎเลยครับ เป็นข้อบังคับที่เขียนไว้ชัดเจนมากๆ ถ้าใครทำผิดก็จะถูกเรียกว่าประพฤติผิดมารยาทซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก และผลที่ตามมาเนี่ยบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับ มันรุนแรงถึงขั้นที่ว่าสามารถทำให้อาชีพทนายของคนคนหนึ่งจบลงได้เลย บทลงโทษเนี่ยเขามีอยู่ 3 ระดับด้วยกันครับ ไล่จากเบาไปหาหนักเลยนะ ขั้นแรกคือภาคทัณฑ์ก็คือการตักเตือนอย่างเป็นทางการ ถ้าหนักขึ้นมาอีก step ก็จะเป็นการพักใช้ใบอนุญาต อันนี้คือห้ามว่าความเลยนะ อาจจะนานถึง 3 ปี และขั้นที่หนักที่สุดคือการลบชื่อออกจากทะเบียนทนายความครับ อันนี้ก็คือจบเลย หมดอนาคตในสายอาชีพนี้ไปโดยสิ้นเชิง ทีนี้ลองมาดูตัวอย่างที่น่าสนใจกันบ้างครับ ในข้อบังคับมารยาทเนี่ยมีข้อหนึ่งเขียนไว้ชัดเจนเลยว่า ห้ามอวดอ้างว่าตนมีความรู้ยิ่งกว่าทนายความอื่น ฟังดูอาจจะแปลกๆนะครับ แต่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าวิชาชีพนี้เน้นเรื่องความถ่อมตนและการให้เกียรติซึ่งกันและกันมากแค่ไหน หรืออีกข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆ และเป็นเรื่องที่มีคนร้องเรียนกันบ่อยๆ เลย ก็คือเรื่องความซื่อสัตย์ต่อลูกความครับ กฎเขียนไว้เลยว่า ห้ามหลอกลวงลูกความให้หลงเชื่อว่าจะชนะคดี ทั้งที่ในใจรู้สึกว่าจะแพ้ คือห้ามให้ความหวังลมๆแล้งๆนั่นเอง รู้สึกว่าสู้ไม่ได้ก็ต้องบอกกันตรงๆ นี่คือการปกป้องตัวลูกความเองครับ มันมีเคสจริงเกิดขึ้นด้วยนะครับ เป็นกรณีของทนายขอแรง คือทนายที่ศาลเขาแต่งตั้งให้จำเลยที่ไม่มีเงินจ้างทนายเอง ปรากฏว่าทนายคนนี้เนี่ยแอบไปเรียกเงินจากแม่ของผู้ต้องหา ซึ่งมันผิดหลักการอย่างรุนแรงเลยนะครับ เพราะทนายขอแรงเนี่ยรัฐเป็นคนจ่ายค่าตอบแทนให้ สุดท้ายพอคดีแพ้ขึ้นมาเรื่องก็เลยแดง นี่แหละครับตัวอย่างชัดๆ ของการผิดมารยาทที่สร้างความเสียหายอย่างหนัก โอเคครับ พักเรื่องเครียดๆกันสักครู่ เรามาเปลี่ยนโหมดไปดูเรื่องเครื่องมือทำมาหากินของทนายความกันบ้างดีกว่า ซึ่งต้องบอกเลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาปฏิวัติวงการกฎหมายแบบพลิกโฉมไปเลย ไม่ต่างจากวงการอื่นๆเลยครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ สมัยก่อนเนี่ยโต๊ะทำงานทนายความนี่คือมีแต่กองเอกสารเป็นภูเขาเลย แต่เดี๋ยวนี้แหละครับ ทุกอย่างอยู่ในไฟล์ดิจิตอลหมดแล้ว จากที่เคยต้องไปนั่งขลุกอยู่ในห้องสมุดเป็นวันๆเพื่อหาคำพิพากษาเก่าๆมาอ้างอิง ตอนนี้แค่คลิกไม่กี่ทีในฐานข้อมูลออนไลน์ก็เจอแล้ว แล้วที่ล้ำไปกว่านั้นอีก คือตอนนี้มี AI ที่ช่วยวิเคราะห์คดี หรือแม้กระทั่งช่วยร่างเอกสารเบื้องต้นได้แล้วด้วย สุดยอดไปเลยใช่ไหมครับ พอเห็นแบบนี้แล้วคำถามสำคัญมันก็ผุดขึ้นมาทันทีเลยว่า อ้าว แล้วถ้า AI มันเก่งขนาดนี้ อนาคตของอาชีพทนายความล่ะจะเป็นยังไง จะตกงานกันไหม AI จะเข้ามาแทนที่คนได้หรือเปล่า คำตอบจากผู้เชี่ยวชาญส่วนใหญ่ก็ค่อนข้างตรงกันนะครับว่า AI เนี่ยยังเป็นได้แค่เครื่องมือที่ทรงพลังมาก ๆ เท่านั้นเอง แต่ยังแทนที่ทนายความไม่ได้ ทำไมล่ะ เพราะมันขาดสิ่งที่สำคัญที่สุดไปครับ นั่นก็คือความเป็นมนุษย์ AI อาจจะวิเคราะห์ข้อมูลได้ดี แต่ AI ไม่มีวิจารณญาณ ไม่มีเรื่องของความเห็นอกเห็นใจ สร้างความสัมพันธ์ หรือสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจกับลูกความไม่ได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ AI ไม่มีมารยาทหรือความรับผิดชอบทางจรรยาบรรณไงครับ ถ้ามันให้คำแนะนำผิดๆมา ใครจะรับผิดชอบล่ะ และไอ้เรื่องความเป็นมนุษย์นี่แหละครับ ที่พาเรามาถึงบทสรุปของเรื่องนี้ นั่นคือการตั้งคำถามว่า แล้วอะไรคือชัยชนะที่แท้จริงของทนายความกันแน่ มันมีคำพูดหนึ่งที่คมคายมากๆเลยครับ เขาบอกว่าการชนะคดีกับการชนะใจลูกความมันไม่เหมือนกันโหประโยคนี้มันบอกเราชัดเลยนะครับว่า แค่ผลตัดสินในศาลมันอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดของความสำเร็จ คือหัวใจของมันอยู่ตรงนี้ครับ ต่อให้ทนายจะเก่งแค่ไหน ใช้เทคนิคทางกฎหมายจนชนะคดีได้ แต่ถ้าตลอดทางที่สู้กันมา ลูกความกลับรู้สึกทุกข์ใจ รู้สึกไม่ไว้วางใจ หรือรู้สึกเหมือนถูกทิ้งขว้าง แบบนั้นมันก็ยังไม่เรียกว่าเป็นชัยชนะที่สมบูรณ์แบบอยู่ดีจริงไหมครับ และอาจจะสรุปทั้งหมดได้ด้วยประโยคนี้เลยครับ ลูกความไม่ได้จ่ายเงินเพื่อซื้อกระดาษ เขาซื้อความมั่นใจ สิ่งที่ลูกความต้องการจริง ๆ มันไม่ใช่แค่เอกสารทางกฎหมาย ไม่ใช่แค่คำปรึกษา แต่มันคือความรู้สึกอุ่นใจ คือความเชื่อมั่นว่ามีคนที่ทั้งเก่งและไว้ใจได้กำลังสู้เพื่อเขาอย่างเต็มที่ที่สุด สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ไปคิดกันต่อนะครับว่าตกลงแล้วอะไรคือมาตรวัดชัยชนะที่แท้จริงของทนายความกันแน่ ทั้งในศาลและนอกศาลบางทีมันอาจจะไม่ใช่แค่คำว่าชนะคดีคำเดียวก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นอะไรที่ลึกซึ้ง และมีความหมายมากกว่านั้นเยอะเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ